ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ 1065 ซากหุ่นยนต์ยักษ์โบราณกับวิวัฒนาการในอดีตเมื่อ 900 ปีก่อนที่ล้ำยุคในยุคสมัยนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1065 นะครับก็จะมีนะครับพวกภาพนะครับหรือการพูดคุยของตัวละครหมดแล้วนะครับซึ่งอยากจะทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับและสนุกกับมันไปด้วยนะครับสำหรับมังงะตอนนี้แต่ก่อนที่คุณนั้นนะครับจะดูคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage หากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ 1065 ถูกเริ่มต้นขึ้นจะเป็นโซโลนะครับที่กำลังพูดคุยกับบรูคที่เรือทาวซันซันนี่ที่นี่คือเกาะของรัฐบาลหากพวกนั้นเนี่ยที่ขึ้นไปบนเกาะถูกจับได้แล้วก็พวกเราก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลือพวกนั้นยังไงล่ะแต่ก็ดูเหมือนว่าบรูคนั้นก็ไม่ได้สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนั้นสักเท่าไหร่นะครับพี่แกนั้นกลับชวนโซโลนะครับในการดื่มชาดำกันโยโอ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 ผมเนี่ยคิดมามากพอควรแล้วผมคิดว่าเราเนี่ยควรดื่มชาดำกันไหมครับส่วนเจ้าคาริบูนะครับที่ติดเรือซันนี่ของพวกลูฟี่มานะครับก็นั่งอยู่แล้วก็ดูเกรงใจโซโลหน่อยๆคุณผู้ชายครับโซโลนะครับที่ไม่ค่อยสบอารมณ์กับคาริบูสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับก็เลยตอบกลับในทันทีแกยังอยู่เหรอเนี่ยเจ้าคาริบูนะครับก็เลยตอบกลับในทันทีตอนนี้เนี่ยโปรดรอสักครู่นะครับความจริงที่ผมเนี่ยขอออกมาจากพวกคุณเนี่ยเพราะว่าต้องการออกมาจากประเทศวาโนะแต่ทำไมกันถึงต้องมาปล่อยผมที่เกาะของรัฐบาลด้วยผมจะลงที่เกาะนี้ยังไงกันล่ะครับโซโลเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพูดจาเยาะเย้ยกลับในทันทีก็นายเนี่ยอุตส่าห์ช่วยกัปตันของพวกเราในทำได้ดีมากเลยรู้สึกขอบคุณและรีบออกไปจากที่นี่ซะคาริบูไม่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธแค้นนะครับในตัวของโซโลมากๆเลยฉันจะจำเอาไว้นะไอ้พวกบ้าเอ้ยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่พวกของอุซปนามินะครับที่พวกเขานั้นกำลังนะครับไปที่ฐานการวิจัยของเวก้าพังบันไดกำลังเลื่อนอยู่นะนามิก็เลยช่วยพูดเสริมโอ้ยบันไดกำลังขึ้นมาจากพื้นเลยนะเนี่ยส่วนแฟรงกี้นั้นก็สงสัยแหละครับว่ามันใช้กลไกแบบใดกันเนี่ยกับการใช้บันไดเลื่อนอันนี้และเป็นแหล่งพลังงานชนิดใดกันน่ะหนึ่งในเวก้าพังอย่างลิลิธก็เลยตอบกลับแหล่งพลังงานนี้แหล่งพลังงานของเกาะแห่งนี้เนี่ยคือไฟห้องโดยสารเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทุกประเภทเลยล่ะแฟรงกี้คุงแฟรงกี้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยสงสัยต่อว่าแต่ว่าคุณเนี่ยมีทรัพยากรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอโดยลิลิธก็เลยตอบกลับในทันทีตอนนี้พวกเราเนี่ยยังค้นคว้ากันอยู่ต่อไปว่าทรัพยากรใดจะเผาผลาญได้ดีที่สุดคงต้องหาเชื้อเพลิงที่มันให้พลังงานแบบไม่สิ้นสุดละกันในอนาคตและทันนั้นเองหนึ่งในเวก้าพังปริศนานะครับอย่างเอดิสันนั้นได้โทรเข้ามาลิลิธลิลิธซึ่งพวกของอุซปมาถึงนะครับก็ได้เห็นวิทยาการนะครับที่ล้ำสมัยสุดๆเลยนะครับของเวก้าพังเพราะว่ามันจะมีประตูนะครับที่พวกอุซปนั้นไม่จำเป็นจะต้องเปิดเลยนะครับสามารถทะลุมาได้แต่เมื่อพวกเขานั้นทะลุมาได้นะครับผ่านการรับรองนะครับจากฝั่งของเวก้าพังแล้วประตูนั้นก็กลับกลายเป็นเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปกป้องไม่ให้คนนอกนั้นสามารถเข้ามาได้ ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของหนึ่งในเวก้าพังอย่างเอดิสันนะครับโดยเขาแนะนำแหละครับว่าฉันคือเวก้าพังเอดิสันยินดีต้อนรับที่พวกคุณนั้นได้มาที่นี่โปรดตรงไปข้างหน้าตามเส้นทางที่ผมบอกเลยครับนามิได้ยินแบบนั้นนะครับยิ่งตื่นเต้นฉันจะไปหาสมบัติแห่งอนาคตกันอุซบเมื่อได้ยินแบบนั้นก็สงสัยเอ๊นามิที่บอกว่าสมบัติแห่งอนาคตน่ะคืออะไรกันนามิก็เลยพูดต่อในทันทีสมบัติแห่งอนาคตเนี่ยก็คงจะเหมือนดอกไม้ที่ทำมาจากคิตตันอะไรพวกนั้นแหละคงจะหรูหราหมาเห่าน่าดูแต่ทันใดนั้นเองนะครับสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขานะครับเป็นจินเบร่างเด็กนะครับหรือเอาง่ายๆที่พวกเรารู้กันดีนะครับเป็นแปซิฟิก้านะครับที่ผลิตมานะครับให้คล้ายคลึงกับจินเบทุกคนนั้นตกใจกันหมดเลยเฮ้ยนั่นจินเบนี่หว่าแต่โรบินบอกทุกคนนั้นลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าที่เห็นอยู่นั้นเนี่ยดูแตกต่างจากจินเบที่พวกเขานั้นเคยรู้จักนะครับเพราะว่าจะเป็นจินเบที่ดูเด็กลงไปหน่อยอุซบเห็นแบบนั้นก็เห็นด้วยกับโรบินจริงด้วยดูแตกต่างจากจินเบที่เราเคยเห็นเลยเจ้านั่นยังเด็กเลยนะนามิเห็นแบบนั้นก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานหรือว่าจินเบจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเด็กไปแล้วล่ะแต่ซันจินั้นไม่เห็นด้วยนะครับก็เลยบอกเลยแหละว่าฉันว่าไม่น่าจะใช่นะนี่นายเป็นใครกันน่ะทำไมนายเป็นเด็กเหมือนจินเบเลยแต่ตัวใหญ่กว่าพวกเราเสียอีกและทันใดนั้นเองนะครับเซราฟิมนั้นตั้งท่าจะโจมตีเข้าใส่นะครับพวกของแฟรงกี้นะครับแฟรงกี้ก็เลยพูดฉันรู้สึกแย่แฮะรู้สึกว่าเจ้านี่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับแปซิฟิต้าเหมือนกันนะทันใดนั้นเองเซราฟิมจินเบก็ได้โจมตีเลเซอร์เข้าใส่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอูซบที่กำลังโดนยิงอยู่ถึงกับโวยวายในทันที พวกเราถูกหลอกแล้วอย่างที่ฉันคิดไปเลยพวกรัฐบาลโลกน่ะไม่มีทางต้อนรับพวกเราดิบดีอย่างนี้หรอกนามิเห็นแบบนั้นจึงถือกระบองมาเพื่อต้องการตอบโต้กลับหมายความว่ายังไงเนี่ยหรือว่านี่ก็คือร่างโคลนของจินเบกันล่ะแต่มันก็ยังดูเด็กกว่าจินเบอีกนะแต่ทันใดนั้นเองนะครับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเซราฟิมจินเบนั้นนะครับสามารถนะครับมุดลงไปใต้ดินได้เหมือนผลว่ายน้ำนะครับของซินยอพิงและก็พุ่งเข้ามานะครับที่ด้านหน้าของนามิอย่างรวดเร็วแล้วก็บีบคอนามิในทันทีอุโซเห็นแบบนั้นก็ตกใจเฮ้ยเจ้านั่นเนี่ยเป็นผู้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจเหรอส่วนนามิก็ตกใจนี่มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ยโดยสุดนั้นก็เลยถามนามิแหละว่าให้สู้เลยหรือเปล่านะครับส่วนนามินั้นบอกว่าให้รอก่อนส่วนแฟรงกี้ที่เคยต่อสู้กับซินยอพิงนั้นนะครับก็เลยตกใจเลยนะครับเพราะว่าความสามารถนั้นเขาเคยเห็นมาก่อนโดยซันจิที่เห็นว่านามิถูกโจมตีนะครับก็โกรธสุดๆเลยก็เลยพุ่งโจมตีเข้าใส่นะครับจินเบร่างเซราฟิมนี่มันเป็นโทษของนายแม้ว่านายเนี่ยจะเป็นจินเบตัวจริงแต่ฉันเนี่ยก็ไม่มีวันยกโทษให้เป็นอันขาดส่วนโรบินนั้นใช้ท่าจิกันเต้เฟลอของตนนะครับในการโจมตีเข้าใส่เซราฟิมจินเบโดยโรบินที่โกรธสุดๆเลยนะครับเธอก็พูดเลยแหละว่าเธอนั้นก็ไม่มีวันจะยกโทษนะครับให้กับเซราฟิมจินเบเป็นอันขาดโดยอุซบนะครับรีบบอกให้โรบินนั้นหนีไปนะครับเพราะทางด้านเซราฟิมจินเบนั้นยังสามารถใช้ท่าคาราเต้มนุษย์เงือกได้ด้วยซึ่งเรียกได้ว่าเซราฟิมจินเบนั้นเทพเลยนะครับเพราะว่ามีความสามารถที่ใช้พลังผลปีศาจได้แถมยังมีท่าคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับในการใช้ในการโจมตีเสียอีกโดยอุซบนั้นกำลังโจมตีเข้าใส่เซราฟิมจินเบนะครับแต่ปรากฏว่าเซราฟิมจินเบนั้นนะครับก็คือมาด้านหลังของอุซบเพื่อจะจัดการอุซบแฟรงกี้เห็นแบบนั้นจึงจะปล่อย beam ของตนเองนะครับเพื่อทำลายเซราฟิมจินเบ ตัดไปที่เบื้องหลังห้องควบคุมนะครับเอดิสันหนึ่งในเวก้าพังนั้นนะครับกำลังพูดนะครับกับอีกหนึ่งในเวก้าพังนะครับอย่างพีทาโกรัสอยู่นะครับโดยทั้งสองคนเนี่ยกำลังถกเถียงกันอยู่โดยเวก้าพังเอดิสันนั้นได้สั่งนะครับให้เซราฟิมจินเบนั้นหลบการโจมตีนะครับของแฟรงกี้เพราะคิดว่ามันยังเร็วเกินไปนะครับที่เซราฟิมนั้นจะตั้งรับนะครับท่า beam การโจมตีของแฟรงกี้ได้โดยก็จะมีการเฉลยแหละครับว่าเอดิสันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นจอมไอเดียนะครับในการคิดที่จะทำสิ่งต่างๆส่วนพีทาโกรัสนั้นที่เป็นเจ้าปัญญานะครับก็จะเป็นคนทำปฏิบัตินะครับก็คือจะเป็นคนประดิษฐ์นะครับไอเดียที่เอดิสันนั้นได้ทำการคิดขึ้นมาจนเกิดเป็นหุ่นยนต์สิ่งต่างๆที่พวกเราได้เห็นซึ่งก็ดูเหมือนว่าเอดิสันนั้นนะครับจะรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับที่เซราฟิมนั้นสามารถมาได้ไกลขนาดนี้นะครับกับงบทุนวิจัยในการทำและดูเหมือนว่าในระหว่างนั้นเองนะครับเขานั้นกำลังคิดนะครับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับจึงรีบจะทำพิมพ์เขียวในทันทีนะครับกันลืม feel แบบนั้นนะครับในการทำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆและในทันนั้นเองนะครับเอดิสันนั้นก็บอกให้ยอร์กนะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในเซราฟิมนั้นนะครับให้รีบไปกินข้าวด้วยยอร์กก็โอเคตกลงนะครับซึ่งยอร์กเนี่ยจะมีหน้าที่นะครับในการทำแบบว่าสิ่งต่างๆแทนทุกคนโดยทุกๆเวก้าพังนั้นนะครับจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันจึงทำให้ยอร์กนั้นจะทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการขี้การอะไรก็แล้วแต่นะครับทางด้านของยอร์กนั้นจะเป็นคนทำให้ทั้งหมดเลยแทนที่ทุกคนเพื่อที่จะไปทำงานและทันใดนั้นเองนะครับเป็นการปรากฏตัวขึ้นของเวก้าพัง01อย่างชากะนะครับโดยชากะก็พูดในทันทีพอได้แล้วหยุดเซราฟิมได้แล้วเอดิสันลิลิธพิทาโกรัสพวกนายเนี่ยพอกันได้แล้วละโดยชากะนะครับก็เลยแนะนำตัวนะครับกับกลุ่มหมวกฟางฉันคือด็อกเตอร์เวก้าพังส่วนพวกคุณน่ะกลุ่มหมวกฟางใช่ไหมล่ะโดยซันจินั้นนะครับก็เลยตอบกลับในทันทีใช่แล้วพวกผมเนี่ยกลุ่มหมวกฟางว่าแต่ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันทำไมฉันเนี่ยยกเท้าไม่ขึ้นเลยล่ะชากะนะครับก็เลยตอบกลับในทันทีพวกฉันเนี่ยสามารถควบคุมรองเท้านั้นได้ด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างอิสระในห้องปฏิบัติการนี้ยังไงล่ะเพราะยังไงก็แล้วแต่พวกฉันเนี่ยยังไว้ใจโจรสลัดไม่ได้และชากะก็พูดต่อเลยแหละว่าพวกคุณน่ะได้เห็นอนาคตของเกาะนี้ไหมลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแฟรงกี้นะครับก็เลยพูดต่ออนาคตที่พูดถึงเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะแต่สิ่งประดิษฐ์ที่พวกเราได้เห็นนั้นไม่ว่าจะเป็นเวก้าฟอร์ส1หรือเครื่องปรับอากาศที่สามารถปรับอากาศได้ทั้งเกาะคุณใช้เทคโนโลยีมากแค่ไหนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของคุณถึงเป็นแบบนี้อย่าบอกนะว่าคุณนั้นเป็นศัตรูเวก้าจังโดยชากา01ก็เลยบอกเลยละว่าจริงๆแล้วเอเคน่ะไม่ใช่เมืองอนาคตหรอกแต่เป็นอดีตต่างหากเมื่อ900ปีก่อนเคยมีอาณาจักรโบราณที่เหมือนกับอาณาจักรเอเคอยู่ในตอนนี้แล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มของลูฟี่นั้นนะครับได้เจอซากหุ่นยนต์ยักษ์โบราณนะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับซึ่งอาทิตย์หน้าไม่ได้งดนะสำหรับมังงะวันพีชทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1065 นะครับรู้สึกว่าจะมีการเชื่อมโยงกับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าอีกแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ